เยอะจะด้วยเยอะ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ โอ้ วันนี้เจ้าภาพพาเจ้าภาพ จัด อาหารสิงโตนะคะ
มาครับ ไอาจารย์จะเป็นชัดเอามาหน่อม
โอ้อาหารสิงโตค่ะเนาะ
มอง
ซอยจุนะคะ กับก้อยค่ะก้อย
แต่อย่ายิ่งนะ
เอาให้มองบัวเป็ดดูทีให้โกกมองไอจีเอ็มเป็ดผมมาส่อง
ถ้าประสงค์ถ้าส่องไป หมออะไรบดินเหลืองเดี๋ยวไปเชิงเดี๋ยวค่อยไปเอา
ปูไอ้ลูกลอยเพียงนะ
ตอนนี้ก็ มาผูกครบ3เชือกแล้วนะคะพ่อใหญ่ศรีทับไทย พลายแก้วพลายแก้วมาผูก
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต
ต้องขออนุญาต
พลายแก้วมาผูกแทนพ่อทองนะคะพ่อทองมาผูกอยู่ทางนี้ค่ะ
ป้าเลยป้า
มาดูควานช้างกับซอยจุนะคะ ใครจะ กินได้น่าอร่อยกว่ากันนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับมากินข้าวครับ
สวัสดีค่ะ
อัน เอา มีจุมีหยังตัวเนาะ
มีครับมีอยู่
จ้า
งานเด้เนี่ย
จ้าแม่จ้า
สวัสดีค่ะโอ้
จ้า
คุณ
ไล่สดบ่
อันนี้เป็นคลิปค่ะ ตอนนี้เป็นคลิปค่ะ
จ้า
คุณแม่สวยมากค่ะแม่ดู
อันพ่อไม่
สวยมากเลยนะคะ
อันสิเอามาเดี๋ยวนี้สิ
เอามาเลยครับครับผม
จ้า
เอาให้เพื่อนกินข้าวน้ำมาสิ
ยกมาเลยครับ
พี่อัน
ครับ
อยากเบิ่งสร้าง
หัวหมู
หัวหมูก็มาแล้ว
ครับเราก็ย่างเราย่างละสาม
เป็นต้มนะคะ ต้ม
อันต้นกล้วยไปตัดเอาได้บ่
จ้ะ
ไก่บ่
นั่นไม่มีเว้ยนี่เว้ย
อ๋อเดี๋ยวให้
ต้นที่บ่มีเครือ
พันสร้างเพิ่นไปตัด
บ่มีเครือเด้ออันมีเครืออย่าไปตัดเด้อ
ตัดครับผม
คันให้ตัดแล้ว
อันมีเครือมันกำลังสิแก่
ได้ครับได้ครับ
อันนี้สิล่องนี้สินี่
กินเขาน้ำเพิ่นน่ะผู้ถือ
สิล่องมองนี้ ห่วยมันแม่นบ่เนาะ
เจ้าไปบอกกับพญาไทยก่อนไปคุยกับพญาไทยก่อน
เดี๋ยวสิให้เพิ่นอันเอามาเด้ออันพ่อไม่
ครับผม
จ้า
แล้วนี้เจ้าอ่ะอยู่นี่
วางไง
กระเทียว
ด้วยถึง
ไก่ยังคุยกับแม่เลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสิเขาไปเอาเดี๋ยวนี้เพราะว่าเจ้าสิให้อันพวกมันสีมาล่องนี้สิเดี๋ยวนี้
ทำไมกัดซอยจุนะคะ
สิบ่ล่อง
ทำโตโตเฮ้ย
จาน
บน
เจ้าก็ไว้เพิ่นไปลงวัดมันจังเป็นอันสีตัว
ค่ะ กับข้าวเยอะแยะมากเลยนะคะ
มาครับ
เยอะมากค่ะ เยอะมากวันนี้
เอามากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
แต่อาหารอร่อยๆนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะคะ
เอาเบิ่งสั่ง
ค่ะก่อนจะแห่ก็ต้องเซ่นพระครูประกรรมก่อนนะคะ อันนี้ก็เส้นหัวหมูนะคะ เส้นรวมค่ะก็จะเป็นหัวหมูนะคะ
เออดูเขาความพุทธการนุ่มแม่เดี๋ยวนี้ปีสัญญาที่เราอยู่ที่
มีผลไม้มงคลนะคะกับข้าว เป็นเครื่องเส้นนะคะ
ปลอดภัยเด้อ
ค่ะ คุณนัดมาแล้วนะคะ
เพิ่มความหวานให้เพิ่มความหวานให้
โอ้คุณนัดมีน้ำมาฝากนะคะ
ยโสครับ ไปงานแต่ง
เห็นคุณนัดมินมาอยู่จ้าว่าอยู่ยโส
โอ้ที่เขาไล่
ครับผม
สดบอกค่ะ
ติดตามทุกช่องเลยครับ FC ทุกช่อง
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ผมจักทุกคนเลย
เออดูน้ำนะคะนี่ของฝากนะคะ
น้ำอะไรน้ำชา
ขอบคุณคุณนัทค่ะ
ครับขอเจอนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ผมอยู่นี่อยู่ในหม้อนี่ครับใกล้
เห็นคุณนัดว่า10 นาที
ๆ10 นาทีกับฮอดอยู่กันทละอำเภอกันทละนี่แหละครับผมเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆเฮ็ดงานอยู่เน็ตอยู่ใกล้
อ๋อ
จัดเลย
ๆก็เลยแวะมาอยู่ใกล้
กำลังสิเก็บพอดีเลยเก็บ
น้ำอะไรใคร
ก่อนอ่ะ
ๆกินข้าวแล้วนะครับ
กินแล้วจ้าโอ้เจ้าภาพเอามาให้เยอะแยะเลยค่ะ
ตายนะคะคุณที่แวะมาหาชา ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
มือนั่นมือไปกันสินเด็ดท้ายแล้วเหลือแต่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่อ๋อ
ก็เลยทายกับแบบ
โอ้ทองคำไปอาบน้ำค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณนัทนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณนัทคุณ
ขันมาไกลๆอีกกันสิมาแวะมาหาเรื่อยๆค่ะ
ดูมาจากยโสก็ยังไม่ได้เข้าบ้านนะคะ คือรีบมาที่นี่เลยขอบคุณนะคะที่มีน้ำนะคะ อร่อยๆมาฝากค่ะวันนี้ทองคำไปอาบน้ำค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคิวจะยาวไปอาบก่อนเพื่อนค่ะ
ไม่เคยได้แห่ละแห่เรากลับเลยปะค่ะ
กลับเลยจ้ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณนัทค่ะ ขอบคุณคุณกระต่ายค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะเม้นเรื่อยๆครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ปกติดูอย่างเดียว
ค่ะ คุณนัทค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ กลับแล้วนะคะ คุณนัทนะคะ กับคุณกระต่ายค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วนะคะ รอเวลาค่ะ รอเวลาไปแห่นะคะ วันนี้ทองคำก็ใส่ชุดสีเหลืองนะคะ ชุดรวมพลังของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ อาเลนก็ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันนะคะ โอ้ พ่อประจักษ์ โอ้ ผู้ใหญ่สีทับไทยก็ชุด สีส้มนะคะ พลายแก้วก็ชุด สีทองนะคะสีทอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ดูค่ะ เดินทางมาจาก ขอนแก่นเลยนะคะคุณพ่อประจักษ์นะคะ ขอบพระคุณค่ะของฝากนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งคุณนัทแล้วก็คุณพ่อประจักษ์นะคะ เอาของฝาก มาให้นะคะทุกคนเลยนะคะ ต่อไม้ก็เสื้อก็เข้ากับชุดของพ่อใหญ่สีนะคะ โอ้พ่อใหญ่สีได้ โอ้ได้พริกสีม่วงนะคะโอ้โห มันหมานค่ะมันหมาน สีขันแท้นะคะ มาจากขอนแก่นเลยนะคะ งั้นมาเลยนะคะมอเตอร์ไซค์มาเลยนะคะคุณพ่อประจักษ์
ทองคำ
โอ้ไปหาทองคำด้วยนะคะ
ผมมาวังหาโมงเลยครับ รู้จักว่า ต้องเข้าไป มาเฮียโยกเพื่อกัน
โอ้คุณพ่อ เพิ่งทราบนะคะว่า มาแห่งานที่
ครับผมสวัสดีครับผม
มหาสารคามนะคะ โอ้ดูค่ะทองคำ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณพ่อประจักษ์นะคะ ขอบคุณค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูนะคะพี่น้องชาวช้างนะคะ ถ้าท่านทราบว่ามาที่นี่ท่านจะมา เร็วกว่านี้นะคะ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นฮู้แบบสายแล้วนะ สามหนุ่มค่ะก็ปะทะ รถแห่ น้องเบานะคะ ก็กำลังจะไป รับเจ้าภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทอง คำพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ ก็รอค่ะรอเวลาค่ะวันนี้สามหนุ่มรอมากค่ะ โอ้ทองคำไม่กินข้าวนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ